ดวงประจำวันที่ 20 มกราคม พุทธศักราช 2567 วันนี้มีเส้นทางของ สิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญกุศลส่งให้ท่านได้รับพรได้รับข่าวดีได้รับความสำเร็จมีโชคลาภมี Wheel of Fortune เปลี่ยนแปลงชีวิตได้อย่างน่าทึ่งน่ามหัศจรรย์ มีดวงจักรพรรดินีมั่นคงร่ำรวยความรักทุกอย่างดีเยี่ยมนะครับวันนี้องค์ประกอบของความสมบูรณ์พร้อมทุกอย่างนะครับแต่อย่างไรก็ตาม ยังมีเรื่องราวที่ควรระวังของพี่น้องที่เกิดในบางวันด้วยเพราะฉะนั้นอยากทราบไปดูกันได้ในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ ต่อจากนี้ไปจะเป็นการพยากรณ์ดวงรายวันประจำวันที่ 20 มกราคม พุทธศักราช 2567 พี่น้องที่สนใจในเรื่องของดวงแนวทางชีวิตรวมทั้งโชคลาภโอกาสมาดูกันได้ในคลิปนี้ครับ เรามาเริ่มต้นจากดวงของคนที่เกิดในวันอาทิตย์กันนะครับพี่น้องชาววันอาทิตย์ วันนี้ดวงจะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคแนวโน้มทิศทางชีวิตรวมทั้งเรื่องของโชคลาภจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ พี่น้องชาววันอาทิตย์ครับวันนี้มี2เรื่องหลักๆทั้งจุดดีดีมากและเรื่องที่ควรระวังนะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันอาทิตย์จะเป็นอย่างไรบ้างเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1กันนะครับเป็น4ถ้วย4ถ้วยคือเรื่องของอารมณ์จิตใจวันนี้รู้สึกว่าจะหวั่นไหวอ่อนไหวกับสถานการณ์กับเหตุการณ์กับเรื่องราวภายในจิตใจนะครับบางทีคาดหวังตั้งใจไว้สักเรื่องแต่ว่าพอเรารู้ข่าวพอเราได้รับ กับรู้สึกว่าไม่พอใจนะครับมันเป็นความรู้สึกหงุดหงิดรำคาญใจกับเหตุการณ์ทั้งที่บางทีนะครับสิ่งที่ได้รับอาจจะมีค่าไม่น้อยนะครับเพียงแต่ว่าอารมณ์ในบางขณะมันเกิดความไม่พอใจครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่2นะครับเป็นเรื่องที่ควรระวังอย่างมากนะครับสำหรับพี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์ครับเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพ เรื่องของปัญหา การเปลี่ยนแปลงการที่จะต้องพลัดพรากจากสถานที่บางอย่างการที่จะมีการเปลี่ยนแปลงรวดเร็วขึ้นความสูญเสียบางเรื่องบางอย่างที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับก็ฝากไว้เป็นแนวทางสำหรับ ชาววันอาทิตย์ในเรื่องที่ควรระวังนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่3กันนะครับพี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์ครับเป็นดวงจักรพรรดินี จุดเด่นนะครับนี่คือส่วนที่ดีเด่นเยี่ยมมากนะครับ การงานดีมากมีโอกาสที่จะได้รับความสำเร็จการเจรจาการทำธุรกิจต่างๆดีได้รับผล อยู่ในเกณฑ์ที่สูงมาก แล้วก็มีผลประกอบการมีกำไรมีธุรกิจการเงินที่ดีมากรายรับดีเยี่ยมมีโอกาสการเงินที่จะได้รับผลมีเงินล้านมีเงินไหลเข้าตลอดมีความสุขในการที่จะนับเงินแบบจำนวนมากๆรวมทั้งเรื่องของความรักด้วยนะครับก็มีโอกาสดีในการที่จะสมหวังได้รับความไว้วางใจให้ดูแลให้ตรงนั้นตรงนี้ทุกอย่างมันเป็นความสมบูรณ์มันเป็นความมั่นคงนะครับอันนี้ก็ส่วนที่เด่นนะครับพอไปประมวลงานนะครับ เปรียบเทียบกับเรื่องที่ควรระวังก็อย่ามองข้ามจุดที่ควรระวังนะครับแม้ว่าดวงจะดีจะเด่นร่ำรวยแต่ว่าถ้ามีปัญหาตรงที่ เกี่ยวกับสุขภาพก็ต้องระวังด้วยนะครับ ต่อมานะครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสแนวทางชีวิตสำหรับพี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับเป็น6เหรียญนะครับนี่คือโอกาสดีได้รับข่าวดีได้รับโชคลาภได้รับทรัพย์สินรายได้มีความรักกลับคืนมามีการแก้ไขการงานที่ผิดพลาดจากอดีตได้รวมแล้วว่าวันนี้โชคลาภโอกาสดีครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันอาทิตย์วันนี้ดวงที่ควรระวังเรื่องสุขภาพนะครับเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเรื่องของความสูญเสียบางสิ่งบางอย่างนะครับแต่จุดเด่นคืองานดีดีมากการเงินดีเยี่ยมรับทรัพย์จำนวนมากๆความรักลงตัวและนอกจากนี้นะครับยังมีโอกาสแก้ไขข้อผิดพลาดมีโชคลาภมีการที่จะได้รับเงินแบบฟลุกๆด้วยนะครับพี่น้องที่เกิดใน วัน อาทิตย์นะครับ ต่อมาเป็นดวงคนที่เกิดในวันจันทร์พี่น้องชาววันจันทร์เส้นทางดวงวันนี้เป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตโชคลาภเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันจันทร์นะครับวันนี้เป็นวันที่อาจจะเจอปัญหา ต้องรอบคอบต้องไม่ประมาทอะไรที่พอรอได้รอใจเย็นๆรอการคลี่คลายปัญหาแล้วค่อยๆเริ่มต้นนะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงพี่น้องที่เกิดในวันจันทร์เป็นอย่างไรนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1คือ Tower นะครับ Tower คือเหตุการณ์สถานการณ์ที่เราไม่อยากจะให้เกิดขึ้น มีความเสียหายมีความสูญเสีย มีความผิดพลาดมีสถานการณ์ที่วิกฤตมีเรื่องบางอย่างเกิดขึ้นมาแบบปุบปับกระทันหัน ในรูปแบบของการเดินทางในรูปแบบของเหตุการณ์เฉพาะหน้าในรูปแบบของการดำเนินชีวิตที่อาจจะเปลี่ยนแปลงรวดเร็วขึ้นเพราะฉะนั้นพี่น้องชาววัน จันทร์นะครับวันนี้ต้องดำเนินชีวิตด้วยความไม่ประมาทรอบคอบมีสติ ดีกว่านะครับคือป้องกันไว้ก่อนคือไม่เจอจะมีสิ่งที่ดีตามมานะครับคือขอให้ผ่านอุปสรรคให้ได้แล้วชีวิตของเราก็จะค่อยๆคลี่คลายนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่2นะครับเป็น7ถ้วยนะครับก็อยู่ใน วงเวียนของ ความคิด ที่ค่อนข้างจะสับสนคิดเยอะคิดมากตัดสินใจอะไรไม่ออกบางเรื่องบางอย่างคือวนเวียนซ้ำซากอยู่กับเหตุการณ์เดิมๆมันก็จะมา พร้อมกับความทุกข์ความกังวลในใจครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่3นะครับเป็น6ดาบนี่คือเรื่องของการคลี่คลายปัญหานะครับเมื่อสักครู่หมอฮักบอกว่าจะเจอปัญหาจะเจอเหตุการณ์ที่ไม่ดีนะครับก็ต้องคลี่คลายปัญหาแบบค่อยเป็นค่อยไปนะครับบางเรื่องบางอย่างเราเคลียร์ไม่ได้ในวันนี้รอก่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานเรื่องของการเงินอาจจะมาไม่ทันใจเท่าไหร่นักรายรับรายได้ไม่เป็นไปตามเป้าหมายความรักก็อาจจะมีผิดพลาดตรงนั้นตรงนี้นั่นคือเรื่องของการรอคอยนะครับใจเย็นๆโอกาสของชาววันจันทร์ยังมีในการที่ท่านจะถึงฝั่งของความฝันคือตอนนี้เราอาจจะมองเห็นฝั่งสมมติว่าเราเดินทางอยู่ท่ามกลางทะเลเรากำลังจะมองเห็นฝั่งเห็นถิวมะพร้าวเห็นแผ่นดินนะครับไม่นานเราก็จะถึงฝั่งไม่นานเราก็จะถึงเส้นชัยขอให้อดทนและก็ใจเย็นๆครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสแนวทางชีวิตสำหรับชาววันจันทร์นะครับเป็น8ดาบนะครับนี่คือข้อผูกพันภาระหน้าที่ในสถานการณ์วันนี้คือเรายังต้องรับผิดชอบอยู่นะครับรวมทั้งปัญหาสุขภาพต้องดูแลนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันจันทร์นะครับวันนี้ดวงของคนมีโอกาสที่จะเจอปัญหาเจอเรื่องยุ่งยากเจอการเปลี่ยนแปลงเจอเหตุการณ์สถานการณ์บางอย่างที่เราไม่สามารถควบคุมได้ ก็ฝากกันเป็นแนวทางว่าวันนี้ควรจะดำเนินชีวิตทำงานหรือว่าจะทำกิจกรรมอะไรก็ตามนะครับด้วยความรอบคอบระมัดระวังไม่ประมาทนะครับอะไรที่พอรอได้ขอให้รอก่อนใจเย็นๆนะครับไม่ใช่ว่าไม่ทำแต่ว่าทำด้วยความรอบคอบแล้วท่านก็มีโอกาสที่จะบรรลุเป้าหมายได้เพียงแต่ว่ามันอาจจะช้าอืดเหนื่อยมากกว่าปกตินะครับใจเย็นๆวันนี้ภาระหน้าที่ยังต้องรับผิดชอบยังมีนะครับขอให้บรรลุเป้าหมายผ่านอุปสรรคชีวิตจะดีขึ้นครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันอังคารนะครับพี่น้องชาววันอังคารดวงวันนี้เป็นอย่างไรการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคแนวโน้มทิศทางชีวิตโชคลาภเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันอังคารครับวันนี้ดวงใหญ่ กำลังเกิดขึ้นนะครับกำลังที่จะพลิกชีวิตท่านมีข่าวดี มีบรรยากาศใหม่ๆพลิกวิกฤตเป็นโอกาสทองได้นะครับและก็มีโชคลาภรับทรัพย์ก้อนโตด้วยส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันอังคารจะเป็นอย่างไรเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1นะครับเป็น Judgment เรื่องของโอกาสวันนี้ได้รับพรวิเศษสิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญกุศลส่งมาด้วยนะครับท่านจะได้รับข่าวดีๆเกี่ยวกับการงาน ใครที่รอคอยงานอยู่จะได้งานทำไม่ว่างานประจำงานฟรีแลนซ์นะครับหรือไม่ก็รอทำสัญญารอการเจรจารอข้อตกลงมีโอกาสเกิดขึ้นได้นะครับมาแบบเปลี่ยนแปลงชีวิตได้มีงานใหม่งานใหญ่งานสำคัญสำคัญบิ๊กเข้ามาในช่วงนี้ก็ทำให้การงานของท่านโดดเด่นมั่นคงต่อไปนะครับเรื่องของโอกาสการเงินวันนี้ก็จะได้รับเงินแก้ไขปัญหาของการเงินได้สบายๆนะครับเพราะว่ามีแรงส่งจากบุญกุศลส่งให้ท่านได้รับโชคลาภด้วยนะครับมีโอกาสการเงินที่ดีมาก เรื่องของความรักนะครับพี่น้องชาววันอังคารครับวันนี้ความรักก็จะสมหวัง คนที่เคยขัดแย้งไม่เข้าใจกันวันนี้กลับมาเข้าใจกันได้หรือไม่คนที่รอคอยความรักมีโอกาสดีนะครับจะสมหวังจะพบเจอคนที่จริงใจคนที่ใช่นะครับวันนี้เจอคนรักนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่2นะครับพี่น้องที่เกิดในวันอังคารครับเป็นเรื่องของลูกหลานบริวารนะครับเด็กถือดาบอาจจะมีปัญหาในส่วนนี้ครับเด็กๆลูกน้องพนักงานลูกหลานทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้นะครับตามบทบาทของแต่ละท่านแต่ละคนมีเรื่องต้องแก้ไขมีเรื่องต้องจัดการต้องสะสางนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่3นะครับพี่น้องที่เกิดในวันอังคารครับเป็น Wheel of Fortune นะครับนี่คือกงล้อของโชคลาภกงล้อของสิ่งใหม่ๆที่จะเข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตชาววันอังคารนะครับ ให้พลิกชีวิตได้ฟื้นฟูจากความล้มเหลวก้าวสู่จุดที่เด่นขึ้นดีขึ้นรุ่งเรืองขึ้นเรื่องของการงานการเงินก็มีโอกาสรับโชคลาภก้อนโตรับเงินจำนวนมากพลิกชีวิตได้นะครับนี่คือโอกาสที่ดีขึ้นและเชื่อมโยงกับเรื่องของบุญกุศล นะครับแม้ว่าจะเกิดวันเดียวกันแต่ถ้าบุญแตกต่างกันกุศลแตกต่างกันผลลัพธ์ก็ยังแตกต่างกันนะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสแนวทางชีวิตสำหรับชาววันอังคารนะครับเป็นหนึ่งไม้เท้า เรื่องของการเริ่มต้นที่ดีวันนี้นะครับมีโอกาสนะครับสำหรับสิ่งดีๆสำหรับสิ่งใหม่ๆบรรยากาศดีๆโชคลาภเริ่มที่จะดีนะครับและก็เริ่มต้นได้นะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันอังคารครับวันนี้ดวงของคนมีข่าวดีได้รับโอกาสมีพรวิเศษสิ่งศักดิ์สิทธิ์ส่งเสริมช่วยเหลือเกื้อหนุนให้ท่านได้รับผลที่ดีขึ้นการงานการเงินความรักทิศทางชีวิตดีขึ้นโชคลาภดีขึ้นรับทรัพย์ก้อนโตพลิกชีวิตได้และมีการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆอีกมากมายทีเดียวนะครับพี่น้องที่เกิดในวัน อังคารนะครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันพุธ พี่น้องชาววันพุธเส้นทางดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรค แนวโน้มทิศทางชีวิตโชคลาภเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันพุธนะครับวันนี้จะมีผู้ใหญ่ช่วยเหลือ มีโอกาส มีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นแล้วก็มีแนวโน้มที่จะได้รับเงินด้วยนะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันพุธจะเป็นอย่างไรนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1กันเลยนะครับเป็นพระสังฆราช พระสังฆราชคือครูบาอาจารย์ผู้หลักผู้ใหญ่ผู้บริหารเจ้านาย ซึ่งจะมา ช่วยเหลือ ส่งให้ชาววันพุธ เดินหน้าต่อไปได้ในเส้นทางของการทำงานการดำเนินชีวิตบางคนก็จะได้เรียนรู้พัฒนาตัวเองอบรมสัมมนาปรับเปลี่ยนพฤติกรรมแก้ไขตรงนั้นตรงนี้แล้วก็จะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามานะครับอาศัยบุญกุศลอาศัยของคุณงามความดีอาศัยการทำดีแล้วท่านก็จะผ่านอุปสรรคได้แล้วก็จะได้เริ่มต้นพบกับความสำเร็จได้นะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่2กันนะครับเป็นราชินีพระจันทร์นะครับเป็นเรื่องของบุคลิกภาพเรื่องของความคิดอารมณ์ วันนี้ชาววันพุธที่เป็นสุภาพสตรีจะโดดเด่นเวลาทำงานอยู่ท่ามกลางคนเยอะนะครับอาจจะมีกิจกรรมมีงานร่วมกันเป็นหมู่คณะหรือไม่ก็เสนองาน หรือไม่ก็เป็นการประชาสัมพันธ์งานดนตรีศิลปะการแสดงงานภาคกลางคืนด้วยนะครับก็จะโดดเด่นเป็นพิเศษนี่คือโอกาสที่ท่านได้สร้างงานสร้างอาชีพมีชื่อเสียงมีคนยอมรับนะครับแต่ว่า ปัญหาของชาววันพุธที่เป็นสุภาพสตรีคือความเครียดมักจะมีความเครียดอยู่บ่อยๆโดยเฉพาะเวลาคนอยู่คนเดียวนะครับก็จะมีปัญหาความคิดความกังวลวิตกตรงนั้นตรงนี้ตลอดนะครับนี่ก็เป็นเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกความหวาดกลัวนะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่3เป็น4ดาบนะครับเรื่องของสุขภาพเรื่องของการที่จะมีโอกาสฟื้นฟูสุขภาพคนที่มีปัญหาสุขภาพไม่ดีในช่วงก่อนหน้านี้นะครับวันนี้ก็เริ่มดีขึ้นฟื้นฟูดูแลค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับอย่าใจร้อนจนเกินไปต้องเรียนรู้ต้องพัฒนาต้องอดทนแล้วท่านก็จะพบความจริงเข้าใจชีวิตมากขึ้นแล้วก็เรียนรู้อะไรต่างๆอีกได้มากมายทีเดียวนะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสแนวทางชีวิตสำหรับชาววันพุธนะครับเป็นราชินีเหรียญนะครับวันนี้โชคลาภดีเยี่ยม มีโอกาสรับเงินจำนวนมากรับทรัพย์ก้อนใหญ่มีเหตุมีปัจจัยที่จะมีโชคลาภมีเรื่องของการเงินดีๆเข้ามาเกี่ยวข้องครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันพุธวันนี้ดวงผู้ใหญ่อุปถัมภ์ดวงผู้ใหญ่ช่วยเหลือดวงของบุญกุศลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ส่งให้ท่านได้ผ่านอุปสรรคมองเห็นเส้นทางเดินชีวิตที่มีความมั่นคงเปลี่ยนแปลงไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้นแต่ปัญหาส่วนบุคคลสุภาพสตรี ชาววันพุธนะครับเวลาทำงานท่ามกลางคนเยอะๆท่านจะเด่นมีคนชอบมีคนประทับใจ popular แต่เวลาอยู่คนเดียวก็จะอาจมีความเครียดมีความกังวลมีความทุกข์นะครับรวมทั้งปัญหาของสุขภาพนะครับวันนี้ยังอยู่ในช่วงเวลาของการฟื้นฟูสุขภาพใจเย็นๆนะครับแล้วท่านก็จะค่อยๆคลี่คลายปัญหาต่างๆได้นะครับและโอกาสใหม่ๆก็จะเกิดขึ้นส่วนด้านที่ดีมีโชคลาภมีทรัพย์สินมีรายได้มีการเงินที่ดีขึ้นพี่น้องที่เกิดในวันพุธครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันพฤหัสบดี พี่น้องชาววันพฤหัสบดีเส้นทางดวงวันนี้เป็นอย่างไรเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรค แนวโน้มทิศทางชีวิตโชคลาภเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันพฤหัสบดีนะครับวันนี้งานเด่น งานมั่นคง มีงานใหม่งานใหญ่โตขึ้นแต่ว่าปัญหารอบๆตัวยังมีนะครับความขัดแย้งการทะเลาะวิวาทลูกน้องบริวารด้วยนะครับรวมทั้งยังมีปัญหาสุขภาพที่ยังต้องระวัง ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันพฤหัสบดีจะเป็นอย่างไรเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1คือ The Moon The Moon คือความเศร้าหมองความหม่นมัวภายในใจนะครับแม้ว่าท่านอาจจะยิ้มแย้มแจ่มใสกับคนรอบๆข้างรอบๆตัวแต่ลึกๆในใจคือกังวลมีความเครียดเหมือนกับว่ารอการตัดสินใจในบางเรื่องบางอย่างอยู่รออะไรมันกระจ่างรออะไรที่มันเคลียร์มันชัดนะครับอันนี้เป็นเรื่องของอารมณ์จิตใจครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่2เป็น5ไม้เท้านะครับเรื่องของความขัดแย้งนะครับวันนี้อาจจะเกิดขึ้นลูกน้องบริวารอาจจะทะเลาะวิวาทกันได้ง่ายหรือไม่การที่เราจะเจอปัญหากับตัวเราเองด้วยเพราะฉะนั้นวันนี้การรับงานการติดต่องานการพบปะกับผู้คนต้องรอบคอบอย่าใจร้อนเรื่องเหตุผลต้องมาก่อนอารมณ์นะครับต้องชัดเจนนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่3กันนะครับเป็น10ไม้เท้านี่คือการงานนะครับงานรุ่งเรืองนะครับวันนี้ชาววันพฤหัสบดีงานเยอะขึ้นมากขึ้นได้รับงานใหม่งานสำคัญสำคัญมีการจ้างงานมีการซื้อการขายรถใหญ่ๆขึ้นมาหรือไม่จะได้รับผิดชอบบริหารงานที่มันสำคัญต่อองค์กรต่อหน่วยงานต่อชีวิตของท่านด้วยนั่นคือความเติบโตความมั่นคงในเรื่องของการงานที่เด่นเป็นพิเศษนะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสแนวทางชีวิตสำหรับชาววันพฤหัสบดีนะครับเป็น10ดาบนะครับนี่ก็เป็นเรื่องที่ควรระวังนะครับเรื่องสุขภาพงานเยอะวันนี้ต้องทำงานด้วยความระมัดระวังปัญหาสุขภาพยังมีอย่าลืมดูแลสุขภาพนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีวันนี้ดวงมี เด่นนะครับเด่นในเรื่องของการงานไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวงานฟรีแลนซ์รับงานใหม่งานใหญ่ขึ้นสำคัญขึ้นเติบโตรุ่งเรืองขึ้นในหน้าที่ของการงานนะครับแต่ว่าปัญหารอบๆตัวมีเยอะนะครับความขัดแย้งการทะเลาะวิวาทความไม่เข้าใจหรือไม่ความสับสนในบางเรื่องบางอย่างรอเวลาที่จะกระจ่างขึ้นชัดเจนขึ้นและเรื่องของปัญหาสุขภาพก็ยังต้องระวังนะครับฝากไว้เป็นแนวทางสำหรับพี่น้องที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันศุกร์นะครับพี่น้องชาววันศุกร์วันนี้ดวงเป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคแนวโน้มทิศทางชีวิตโชคลาภเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันศุกร์นะครับวันนี้มีกิจกรรม สนุกสนานเพลิดเพลินกินดื่มท่องเที่ยวพบปะผู้คน แต่อย่างไรก็ตามนะครับก็อาจจะมีปัญหาด้วยต้องรอบคอบระมัดระวังนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันศุกร์จะเป็นอย่างไรเรามาเริ่มต้นจากส่วนที่เป็นปัญหานะครับปัญหาคือ5ดาบ5ดาบคือปัญหาจากคนบางคนนะครับไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะมีปัญหากับเราอาจจะมีบางคนคนเดียวก็แย่บางทีนะครับเสียทรัพย์สินรายได้ขาดโอกาสตรงนั้นตรงนี้ผิดพลาดเสียชื่อเสียงได้ง่ายด้วยนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องชาววันศุกร์ต้องระวังนะครับวันนี้จะทำสัญญาเจรจาตกลงอะไรขอให้ตรวจสอบที่ไปที่มาชัดเจนความถูกต้องมีมากขนาดไหน ก็ขอให้รอบคอบก่อนดีกว่านะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่2นะครับเป็นราชา ถ้วยนะครับราชาถ้วยคือ จริงๆแล้วนะครับคือมีความสมบูรณ์นะครับมีความมั่นคงในเรื่องของการงานการเงินแต่ว่าเหมือนกับว่าชีวิตอยู่ท่ามกลางปัญหารอบๆตัวอาจจะรายล้อมไปเรื่องด้วยเรื่องเหตุการณ์อะไรที่มันไม่มั่นคงไม่ดีเท่าไหร่นักนะครับรู้สึกว่าสับสนในอารมณ์ด้วยนะครับแต่อะไรก็ตามนะครับในบรรยากาศแบบนี้ท่านสามารถที่จะตัดสินใจสร้างบรรยากาศดีๆเรียนรู้พัฒนาขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ได้นะครับเพื่อที่จะผ่านปัญหาต่างๆได้แล้วโอกาสยังมีครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่3กันนะครับเป็น9ถ้วยนะครับนี่คือบรรยากาศที่ ดีนะครับมีความสุขมีความสนุกสนานมีงานเลี้ยงมีการพบปะกับผู้คนหรือไม่ก็ทำงานเป็นหมู่เป็นคณะนะครับอันนี้มีส่วนที่ดีด้วยความสุขด้วยนะครับกินดื่มท่องเที่ยวด้วยนะครับแต่อย่างไรก็ตามก็ต้องรอบคอบระมัดระวังปัญหาคนยังมีจะทำสัญญาจะตกลงอะไรก็ตามขอให้รอบคอบด้วยนะครับโดยเฉพาะเรื่องของการเงินด้วยก็ต้องระวังเช่นเดียวกันนะครับรวมทั้งปัญหาสุขภาพก็อาจจะตามมาจากผลของการท่องเที่ยวกินดื่มมากเกินไปนะครับ ต่อมานะครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสแนวทางชีวิตสำหรับพี่น้องที่เกิดในวันศุกร์นะครับเป็นหนึ่งดาบนะครับสิ่งที่ดีนะครับสิ่งที่ดีอยู่ที่ผลของการลงมือทำแล้วท่านจะมีความสำเร็จนะครับพี่น้องที่เกิดในวันศุกร์นะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันศุกร์นะครับวันนี้ดวงของคนอาจจะมีปัญหาเรื่องของความสับสนในบางเรื่องรอเวลารอโอกาสเพื่อที่จะพัฒนาเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดีขึ้นนะครับวันนี้มีกิจกรรมที่ต้องเจอคนเยอะๆด้วยงาน ที่มีคนร่วมงานกันเยอะหรือไม่งาน สังสรรค์การพบปะกับผู้คนสนุกสนานกินดื่มท่องเที่ยวเหล่านี้นะครับก็ต้องรอบคอบระมัดระวังเพราะว่ามีคนบางคนอาจจะทำให้เกิดข้อผิดพลาดได้เสียหายได้เสียทรัพย์ได้เสียชื่อเสียงได้ก็ต้องรอบคอบระมัดระวังนะครับวันนี้การตัดสินใจที่ดีเป็นโอกาสที่ดีสำหรับพี่น้องที่เกิดในวันศุกร์นะครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันเสาร์ พี่น้องชาววันเสาร์เส้นทางดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคแนวโน้มทิศทางชีวิตโชคลาภเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันเสาร์นะครับวันนี้ดีนะครับบรรยากาศดีสดใส ร่าเริงสมหวังมีการเปลี่ยนแปลงไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้นนะครับรวมทั้งการเริ่มต้น สิ่งใหม่ๆด้วย รายละเอียดต่างๆของดวงชาววันเสาร์จะเป็นอย่างไรเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1นะครับคือ Star Star คือการเปลี่ยนแปลงที่น่าพอใจจากสถานการณ์จากสิ่งที่ไม่ดี วันนี้ชาววันเสาร์จะเปลี่ยนแปลงไปสู่จุดที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินเรื่องความรักเรื่องของการดำเนินชีวิตบทบาทชีวิตต่างๆจะดีขึ้นครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่2นะครับเป็น3ถ้วยนะครับ3ถ้วยคือความสมหวังที่เป็นรูปธรรมการงานดีประสบความสำเร็จการเงินได้รับเงินพออกพอใจมีความสุขแล้วก็ความรักลงตัวมีงานเลี้ยงมีคนเข้ามาร่วมงานเยอะขึ้นพอใจขึ้นมีความสุขมากขึ้นมีกิจกรรมดีๆเป็นผลของความสำเร็จที่น่าพอใจนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่3กันนะครับเป็น2ถ้วยนะครับนี่คือการเริ่มต้นนะครับซึ่งที่จริงหมอฮักควรจะอธิบายไพ่พยากรณ์ใบนี้ก่อน3ถ้วยนะครับนี่คือการเริ่มต้นที่ดีในบรรยากาศที่ดีเข้าอกเข้าใจซึ่งกันและกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการติดต่องานการเจรจาการพบปะการเริ่มต้นความรักวันนี้ดีเยี่ยมนะครับจะสานต่อพัฒนาต่อไปให้เกิดความมั่นคงได้ครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสแนวทางชีวิตสำหรับชาววันเสาร์นะครับเป็น Justice นะครับเป็นเรื่องของความถูกต้องโอกาสดีโอกาสมีแก้ไขปัญหาต่างๆได้เริ่มต้นใหม่ได้ก็แก้ไขผิดข้อผิดพลาดได้ดีเยี่ยมเปลี่ยนแปลงสิ่งที่ไม่ดีให้เป็นความสำเร็จได้นะครับรวมทั้งเรื่องของโอกาสโชคลาภสิ่งดีๆจะเริ่มเกิดขึ้นครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันเสาร์วันนี้ดวงดีมีการเปลี่ยนแปลงที่น่าพอใจไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินความรักใครที่เคยเจอปัญหามาก่อนเจอเรื่องราวที่ไม่ดีวันนี้มีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้นโอกาสใหม่ๆก็จะเกิดขึ้นนะครับพลิกชีวิตได้เริ่มต้นใหม่ได้โชคลาภโอกาสก็จะเป็นของท่านนะครับพี่น้องที่เกิดในวันเสาร์ครับ เอาละครับวันนี้หมอฮักก็พยากรณ์ดวงของพี่น้องมาครบทุกวันแล้วนะครับเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคแนวโน้มทิศทางชีวิตโชคลาภนะครับพี่น้องที่เข้ามาดูขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักเอาละครับวันนี้ลาไปก่อนขอให้ทุกท่านจงได้รับแต่สิ่งที่ดีๆพบกับความสุขความสมหวังความมั่นคงความร่ำรวยความรุ่งเรืองความรักที่ดีงามและก็สุขภาพแข็งแรงทุกท่านนะครับสวัสดีครับ